แรงที่ไม่เคยท้อ ด้วยใจที่ไม่เคยล้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยแปดพันไมล์
รวมพลัง เริ่มต้นก้าวมา
สายใยสู่ชุมชน
ความมุ่งหมายเดียวกัน
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตการพึ่งตนเอง
แค่อยากให้อยู่ตรง
จากตำบลที่เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน
แค่อยากให้ต่อเติมฝัน
แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง
จับมือประคองก้าวไปพร้อมกัน
โดยบริษัทปตท. จำกัดมหาชน
ความฝันนั้นอยู่ไม่ไกล
ได้จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบแปดสิบสี่พรรษา
ร้อยแปดพันไม ล์ ใจ ใหญ่สู่ชุมชน
โดยตำบลที่เข้าร่วมโครงการ ได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ร้อยแปดพันไม ล์
มาเป็นแนวทางในการป่ฏิบัติ
ใจใหญ สู่ชุมชน
เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน
ใจที่มีเกินร้อย
การให้ความรู้และสรุปเป็นองค์ความรู้ชุมชน
แรงที่มีเกินล้าน
โดยไม่ใช้เงินนำหน้า เพื่อขับเคลื่อนชุมชนมุ่งสู่วิถีชีวิตพอเพียง
ชุมชนเข้มแข็งปัญหาพ้นผ่าน
ในวันนี้เรายังอยู่กันที่ตำบลเกาะหมาก
ด้วยแรงรักและสายใย
อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงค่ะ ตำบลแห่งนี้ยังมีคนต้นแบบที่น่าสนใจ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
แค่อยากให้อยู่ตรงนี้ แค่อยาก
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครอบครัวของคุณน้าพิชัยจันทร์สว่างค่ะ คนต้นแบบด้านการแปรรูปกรวดทรายล้าง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากรู้มากเลยค่ะ กรวดทรายล้างนี่เป็นยังไงอะคะ
<coughs> อันนี้มันเป็นวัตถุดิบธรรมชาติของตำบลเกาะหมากครับ
ค่ะ
อ่ามันเป็น อ่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เขาได้ เอาไปขายต่างจังหวัดต่างประเทศ
อืม
ผมก็เลยคิด ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาว่าถ้าผมจะเอามาทำเป็นรูปกระถางหรือว่าแจกันดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
น่าจะได้ ผมก็เลย คิดทำดู แล้วก็ มีคนมาขอซื้อลูกแรก
อืมค่ะ
ลูกลูกแรกเขามาขอซื้อ ผมตั้งใจจะทำใช้เอง
ค่ะ
แต่ เขาบอกว่าขาย
อันนี้คืออะไรบ้างคะ เห็นมีหลายกองแล้วก็มีหลายสีหลายขนาด
วัตถุดิบนี่ก็คืออยู่ในหมู่บ้านของเราเอง
ค่ะ
เป็นวัตถุใกล้ตัวครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาแปรรูป อย่างวัตถุดิบนี่ก็เป็นของเหลือใช้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ในชุมชน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาแปรรูปให้เกิดมูลค่าขึ้นมา
ครับเหลือใช้ ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วเข้าร่วมโครงการรักป่าได้ยังไงอะคะ
ครับผม
ก็เป็นจิตอาสาค่ะตอนแรกค่ะ
ค่ะ
พอมาก็ปลายปีห้าสิบสอง ก็ไปดูงานต่างๆอ่ะที่ตำบลอื่น
ค่ะ
ตอนนั้นก็กระถางอ่ะ ขายในชุมชนก่อน
ค่ะ
พ่อก็ไปดูงานก็ไปดูรูปแบบของที่อื่นมาอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เลยมาให้แฟนทำ
แล้วการแปรรูปกรวดทรายล้างเนี่ยค่ะ มีขั้นตอนการทำยังไงบ้างอะคะ
อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าติดนี่ก็เราหนึ่ง ต้องไปคัดเม็ดทราย
ค่ะ ก็คือเม็ดทรายแบบนี้มา
ครับเม็ดทรายแบบนี้ครับแต่ละสี
ค่ะ
มันมีทั้งหมดอยู่สามสี
ค่ะ
สีขาวแล้วก็สีทองแล้วก็ขาวเทาดำ
ค่ะ
ขาวเทาดำแต่อันนี้มันเป็นขี้ทรายที่เขาไม่ต้องการแล้ว
ค่ะ
อ๋อ เป็นที่เขาทิ้ง
เขา ครับเขาทิ้งแล้ว
เขาทิ้งไปแล้ว
อ๋อ แล้วเราก็เก็บมาเพิ่มมูลค่า
ครับเก็บเก็บมาเพิ่มคุณมูลคุณค่า
ค่ะ
ก็เลย เอามาติดจำพวก เกียร์กันดอกไม้อย่างเช่นตัวนี้
อืม
เป็นแค่ขนาดแล้วก็ล้างฝุ่นละอองอะไรออกหมด
ล้าง ค่ะแล้วทำไงต่ออีกคะ
แล้วก็ใช้กาวทากาวลาเทค
ค่ะ
อืมงานเลย
กาวลาเทคทา ทาแล้วก็ใช้เม็ดทรายนี้โรย
อ๋อ
โรยแล้วก็ใช้แปรงแปรงฝนน่ะตบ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 ให้เม็ดละเอียดให้เม็ดแน่นแล้วก็กวาดออก แล้วก็ตั้งให้มันแห้ง
อืม อย่างนี้มันจะอยู่ทนทานไหมคะสามารถล้างขัดได้อืมค่ะ
อยู่ทนนะอยู่ทนครับ เคลือบด้วย
เลเกอร์
เลกเกอร์
ค่ะ
ใส่
เอาใช้เฉพาะเลกเกอร์ใสเคลือบ
อย่างนี้ในอนาคตนะคะมองแนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราไปยังไงบ้างคะ
ก็คิดออกแบบ ผลิตภัณฑ์หรือว่า โต๊ะนี้
ค่ะ
แล้วก็ ขยายตลาดออกไป ในอนาคต
ค่ะ อันนี้คืออะไรบ้างคะ เห็นมีหลายกองแล้วก็มีหลายสีหลายขนาด
ไอ้นี่เป็นเม็ดกรวดทรายล้างนะครับผมแต่ละเบอร์
ค่ะ
อันนี้มันเบอร์ห้า
ค่ะ
อันนี้
นี่ค่ะ
สีขาวเหลือง
ขาวเหลือง
ครับขาวเหลือง
เป็นแบบนี้เลย
ครับผม
ค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นละออง
อันนี้ขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นละอองที่เขาทิ้งแล้ว
ตรงนี้เห็นอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือแบบกระถางรูปทรงต่างๆนะครับผม
อ๋อ ค่ะ ก็คือเรามาหล่อทำขึ้นมา
ครับ ครับเอามาหล่อ เอามาหล่อ แล้วก็ทำเป็นรูปกระถางเหมือนที่ตั้งอยู่เมื่อตะกี้ข้างในนู่น
อ๋อที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับที่เห็นเมื่อตะครู่นี้ครับผม
มีขั้นตอนการทำยังไงอะคะ
ขั้นตอนการทำตัวนี้ ต้องผสมปูน
ค่ะ
แล้วก็เม็ดกรวดแต่ละเบอร์แล้วแต่เราลูกค้าเขาจะสั่งขนาดไหน
อ๋อ
ถ้าเขาสั่งเบอร์สามสีขาวเทาดำเขาจะเอารูปทรงแบบไหนถ้าเอารูปทรงตัวนี้
ค่ะ
เราก็
ผสม
ผสมปูน
ค่ะ
หนึ่งถังแล้วก็เม็ดกรวดหนึ่งถัง
ค่ะ อย่างนี้ขายประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าทำเสร็จ
ไอ้ ทำเสร็จก็ผมขายอยู่ที่นี่ก็สามร้อย
สามร้อยบาทค่ะ
ลูกละสามร้อยบาท
ใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้
ครับ ครับ
ค่ะ นะคะแล้วการทำกรวดทรายล้างแปรรูปเนี้ยค่ะควบคู่ไปกับความพอเพียงได้ยังไงคะ
ของทุกอย่างส่วนมากผมจะไม่ซื้อผมจะเก็บวัตถุที่ว่าเขาเหลือใช้หรือว่าเขาทิ้งแล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์ครับ
ค่ะ อ๋ออย่างกรวดทรายล้างนี่เขาทิ้งแล้วเหรอคะ
อันนี้เขาไม่เอาแล้วนะครับผมเป็นกากเป็นเป็นขี้ฝุ่นของมัน
ค่ะ มันเป็น มันเป็นขี้ฝุ่นของของ
มันเป็นขี้ฝุ่นของทรายเม็ด
ทราย
ที่ว่าเขา
คัดไปขายแล้วค่ะ
ขายออกไปทำบ้านทำตึกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ของเศษเหลือใช้ที่เขาไม่
เป็นเลยใช่
ที่เขาไม่ใช้แล้วก็ทิ้งแล้วผมก็เลยไปคัดเอามา
ค่ะ
แล้วก็มา สร้างคุณค่า ให้ มัน มีประโยชน์กับเด็กต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ตัวนี้กะว่า จะสร้างเป็น ศูนย์เรียนรู้
อืมค่ะ
ให้กับเด็กที่ว่าว่างงานหรือว่าเด็กที่ว่าอยาก ชอบศิลปะเกี่ยวกับ
ค่ะ
วัสดุอะ
วัสดุที่ว่ามันมีอยู่ในท้องถิ่นของเรา
วัสดุของ ในชุมชนของเรา
ค่ะ คุณผู้ชมคะสามารถเก็บของที่ไม่มีคุณค่าที่คนอื่นเขาทิ้งแล้วเนี่ยมาสร้างมูลค่าเกิดเป็นราคาสามารถขายได้ด้วยแล้วก็ตอนนี้พัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเยาวชนหรือว่าคนว่างงานเนี่ยมาเรียนรู้ศึกษาเป็น
ครับผมครับ
ค่ะเป็น
รายได้ได้ด้วย
ครับ
รายได้
ครับผม
นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณน้าพิชัยจันทร์สว่างนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับการแปรรูปกรวดทรายล้างค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และในช่วงต่อไปนะคะเราจะไปพบกับคนต้นแบบในด้านไหนติดตามชมกันเลยค่ะ
แค่อยากให้อยู่ตรงนี้ แค่อยากให้ต่อเติมฝัน จับมือประคองกัน